ตอนนี้โอโคโนมิยากิของเราก็สุกแล้วนะคะ ไปค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ เราก็จะใส่มายองเนสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่อง E-Chan-ENG สะใภ้ Japan วันนี้นกก็อยู่ในครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้นกจะชวนทุกคนมาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้นกจะพาทุกคนนะคะ มาทำพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือโอโคโนมิยากินั่นเองค่ะ ไปค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมของเราก็จะมีแป้งสาลีนะคะ ห้าสิบ กรัม แป้งสาลี ห้าสิบ กรัมนี้เหมาะสำหรับ หนึ่ง คนนะคะ ถ้า สอง คนหรือ สาม คนก็ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกะหล่ำหั่นแบบหยาบนะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่ค่ะ หนึ่งฟอง น้ำตาล ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสหมู ผงปรุงรสไก่ ใครมีผงปรุงรสอันไหนก็ใช้แทนกันได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ ค่ะ ส่วนผสมหลักของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ลงในชามผสมนะคะ ที่มีแป้งนะคะ ตีให้ไข่แตกนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา น้ำตาล หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วนกก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ น้ำนี่นกใส่อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่เท่ากับจำนวนแป้งเลยนะคะ น้ำตีให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่กระหล่ำลงไปเลยค่ะ แล้วนกก็จะใส่ นกมีกุ้งนะคะ นกก็จะใส่เป็นกุ้งนะคะ อันนี้นกหั่นแล้วเนาะ หรือถ้าใครมีปลาหมึกยักษ์นะคะ ทาโกะนะคะ ก็ใส่แทนกันได้ค่ะ แล้วนกก็จะใส่เป็น หมูนะคะ หมูสไลด์ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ใส่แทนกันได้นะคะ ดัดแปลงได้ค่ะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ จากนั้นนกก็จะใส่ยามาอิโมเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่นะคะ คุณแม่สามีเนาะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ฝนใส่ไปเลยค่ะ อันนี้จะเพิ่มให้ โอโกโนมิยากิของเรามีความเหนียวหนึบหนับขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติอร่อยด้วยค่ะ จากนั้นเราก็คนมัน กับ เครื่องให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเหนียวขึ้นค่ะ เห็นไหม ไปลองทำกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ มัน ยามาอิโมะ เหนียวมากเลยค่ะ ตอนนี้นกก็ตั้งไฟเตรียมกระทะรอแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำมันราดนะคะ ให้ทั่วกระทะนะคะ อันนี้ขนาดแป้ง ห้าสิบกรัมยังเยอะเลยนะคะ เพราะว่าใส่ผักเยอะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็กระทะร้อนแล้วนะคะ เอาลงเลยค่ะ นกใส่ทีเดียวเลยนะ กดแบแบมันให้ทั่วกระทะเลยนะคะ มันจะได้สุกทั่วเนาะ จะได้เท่าๆกัน เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งเอาไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันอีกทีหนึ่งเนาะ มาค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นกก็ทิ้งไว้ สี่นาทีนะคะ อืม ใช้ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สี่นาทีนะคะ นกก็ใส่หมูนะคะ พอดีนกลืมใส่หมูนะคะ ก่อนหน้านี้เราต้องใส่ก่อนนะคะ ใส่หมูสไลด์ลงไป หรือถ้าใครมีแฮมก็ใส่แฮมได้นะคะ นี่นะคะ เราต้องใส่ก่อนที่แป้งมันจะสุกนะคะ อันนี้นกลืมนะ นี่ค่ะ ไม่เป็นไร เราก็กดมันไปอย่างนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็กลับด้านเลยทีนี้ ฟึบ สวยงาม ค่ะ เดี๋ยวเรารออีกสี่นาทีนะคะ ตอนนี้โอโกโนมิยากิของเราก็สุกแล้วนะคะ ไปค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้ว นี่ นกก็จะแต่งหน้านะคะ ด้วยซอสโอโกโนมิยากินะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะใส่มายองเนสด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปลาแห้งนะคะ ผงปลาแห้งค่ะ คัตสึโอะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เยอะๆไปเลย อืม หอมมาก แล้วก็จะมีสาหร่ายนะคะ สาหร่ายหั่นฝอยเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มทานกันเลยนะคะ อิตาดากิมา กำลังร้อนๆเลยนะคะ ขอปลาก่อน อร่อยค่ะทุกคน ไปลองไปลองทำทานกันนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ไปแล้วค่ะ นกขอตัวทานกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ